โอ้น้ำตา น้ำตาคลอแล้ว
น้ำตาเป็น น้ำตาคลอแล้ว อืมอุ้ย
มาดิ
เหมือนกันนะเนี่ย
เออตอนแรกคิดว่ากินไม่ได้นะ
สวัสดีค่ะพบกับ DOO MAI นะคะ วันนี้พวกเราจะมา react WxY นะคะ อี พี ที่ หก เนาะมาดูกันนะว่าน้องหยิ่นกับพี่วอเราเนี่ยจะไปที่ไหนนะจ๊ะ
หายไปนาน
แล้วที่ว่าไม่เมาไม่ขายไม่จริงไหม
อ๋อไปร้านอันนี้
เคยเห็นเหรอ
เออเหมือนมีรายการหยิ่นเคยพาไป เบาแล้ว
โอ้โห เออ พริกล้วน
เฮ้ย น่าไปแหละอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่แหละครับ ถ้างั้นเรามาเปิดรายการ
ไปตามรอยกันเถอะ
ๆอุ้ย
เงียบๆดีกว่า
ช่วงนี้ไปได้เหรอ
คือ
เออ
คือดุจนเราไม่กล้าที่จะพูด
เราไม่กล้าพูด
อะไรเลยจริงๆเลยครับผม
มาพบกับรายการ
X Y ครับผม
intro มา
เธอ
มาริโอ
ได้บัตรคิวหรือยังหกโมงครึ่งอ่ะฮะ ก็ไปจอด
พี่ครับเขายังไม่ได้บัตรคิวเลยครับ
เอ้า
บัตรคิว
เสียง
ใช่ครับ
น่ากลัว
เออ
ขอบัตรคิวหน่อยครับ
มีเบอร์
ไปก็แล้วกัน
อุ้ย
หล่อๆนี่ต้องให้เบอร์ศูนย์
อุ้ย
แปดสี่
มันเป็น
โอ้โห
ขอบคุณครับอุ้ยคนแรกของร้านปะเบอร์
ศูนย์ศูนย์เอาซื้อหวย
เอาจริงๆไม่กล้าพูดเลย
ใช่
กลัว
นี่ใจแป้วเลย
ที่ไหนวะเนี่ย
โอ้
เราอยู่ที่ร้านอ่าน้องรีจอยนะครับ
เห็นเขาว่าเป็นร้านส้มตำที่ว่าเผ็ด
ปากบวมแน่นอนปากเจอ
ฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาลองมาลองดูให้ลุงเขาทำไม่เผ็ดแบบลุงขอแบบพริกเม็ดเดียว
พริกเม็ดเดียว
มึงกลับ อ่ะปกติเวลามากินร้านส้มตำแซ่บๆเนี่ยต้องสั่งเมนูอะไรเป็นอันดับแรก
ถ้ามาร้านส้มตำนะโอ้ยทีเด็ดเลย
แกงไตปลา
แกงไตปลา
น้ำเงี้ยว
อะไรอีกครับ
ข้าวซอยไก่น้ำพริกอ่อง
อ่าน่าสนใจน่าสนใจ
มามาร้านส้มตำเนี่ยคุณกินอะไรบ้าง
ปกติจะชอบเลยนะ ชอบกินตำโคราชเป็นชีวิตจิตใจ
ผมชอบกินอันนี้
จะออกหวานปะ
ตำตำซั่วที่มันมันจะใส่ขนมจีนด้วย
อยากกิน
เฮ้ยใส่แตงกวา
เราเหรอ
เฮ้ย
แตงกวา
เราเหรอ
อะไรวะ
ปกติกินส้มตำใส่พริกกี่เม็ด
พริกกี่เม็ดเหรอไม่ได้นับแต่ว่ามาตรฐาน
ผมเป็นหนึ่งคนที่เวลากินเผ็ดแล้วนะครับ ขี้มูกนี่แบบไหลเป็นน้ำตกเลย
เอาไม่
โอ้ย
เรามาแข่ง
น้องหยิ่นไม่น่ารอดนะกินเผ็ดหรือเปล่า
กูไหว้พระนอน
คือกินเผ็ดไม่ได้
ขอให้ลูกเลยกินเผ็ดได้ด้วย
แต่ quest วันนี้นะครับ จะไป request ใส่พริกหนึ่งเม็ดไปชมดีกว่าใครต้องเป็นคนพูด
เดี๋ยวโดนด่า
แพ้ต้องพูด
แน่แน่
โดนด่าแน่
ๆตัวเอง
ๆอุ้ย
เสียงดังฟังชัดมากเลย
มามาสองคน
ไม่ต้องใช้ไมค์เลย
ไม่ใช่มาจังหวัดเลยเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับเจ็ดเจ็ด
ตกใจ
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามนะครับว่าที่มาที่ไปของร้านรีจอยเนี่ยเป็นยังไง ให้ไอหยินนำไปก่อนเลย
ครับ
ให้น้อง
อ๋อเป่ายิงฉุบแพ้อุ้ย
ๆน่ากิน
ตีไก่
สวัสดีครับเจ้า
อ่ะเราจะมาถามคุณพ่อนะครับว่า
อันนี้ชูรสมาไม่ใช่หรอ น้ำตาลเค็มได้ อ่าน้ำตาล
ที่ใช้พริกเยอะมาก ปกติใช้หมดเลยไหมครับ วันเดียว
แล้วที่ว่าไม่เมาไม่ขายนี่จริงไหม
ต้องเมากันละ
นี่รายการเราขอพิเศษอย่าง
แบบ
ขอส้มตำ
จะได้นัวๆไปไป
เขาไม่ขายหรอกเขาจะด่ามึง
ไม่ไงไปเลย
ถ้าถ้างั้นผมใส่แบบพริกเยอะก็ได้แต่เป็นพริกหยวกได้ไหม
เดี๋ยวเจอ
เจออ่ะเชิญโทษทีให้เดี๋ยวเจอ
แบบมีคนเคยมาแบบลองดีกับพ่อไหมว่าไม่เห็นเผ็ดเลย
ไม่มี
ไม่มี
ร้องไห้ไปร้องไห้คนร้องไห้
ร้องไห้
อ่าคนที่ร้องไห้ต้องเป็น
เฮ้ย
พอหยินใช่ไหม
เออ
อ่าพ่อดูหน้าพวกผมเนี่ยเหมาะกับตำอะไรที่สุด
ตำปลาเออ
ใช่เพราะเมื่อกี้ก่อนเข้าคลิปอะหน้าอย่างนี้กินเผ็ดได้เหรอวะ
เออ
อ่าพ่อ เกมในวันนี้เนี่ย พวกเราเนี่ยจะแข่งกินเผ็ด
น้ำหูน้ำตาไหลแน่
แล้วใครกินเผ็ดแล้วไม่กินน้ำก่อนเนี่ยคนนั้นชนะเพราะว่าใครจะชนะ ดูจากหน้าแล้ว
โอ้
เอาแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยวรู้เลย
เอาแล้ว
พวกผมสองคนรอพ่อมาป้อนนะครับผม
ได้ครับ
ตะโกนด้วยดิตะโกนเจอเจอ
โอ้โห
โอ้พี่อ้าวเสียปากอือ
อุ้ยตำอะไรวะเนี่ย
ทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้โอ้น้ำตา น้ำตาคลอแล้ว
น้ำตาไปเลยน้ำตาคลอแล้วทิชชู่ด่วนน้ำด่วน
คันหัว
ผมสัมผัสสัมผัส ได้ถึงพริกที่ไหลลงไป แล้วตอนนี้มันไหลอยู่ตรงนี้
ได้ได้ได้เยี่ยมมากครับพ่อ
โจ
อุ้ยเล็งคิว
หน้าตาพี่เห็นแล้วเนี่ย
มีพริกดิ เฮ้ยน่ากินอ่ะ
นี่จะน่ากินมาก
ตอนนี้ก็อาหารอยู่ตรงหน้าเลยครับ
คูณเลยอ่ะ
อ่ารู้สึกถึงมหากรรมพริกนะ
วันนี้ก็น่าจะเป็นพริก
ตาแดงกันหมดแล้ว
ที่เคยกินมา
หน้าแดงอะ
รู้สึกว่าไม่เคยกินพริกเยอะขนาดนี้
มาแต่ว่าเมื่อเป็นเกมรายการแข่งการแข่งขันก็คือการแข่งขัน
เสียบท้องแทน
เตรียมยาให้พี่เขาเลยนะ
สี่สามสองไปค่ะ
เอาอะไรวะ
หอยเลยว่าหอยนางรมของโปรด
พริก
อ๋อ
ช้อนต่อช้อน อันนี้นะส้มตำเทคนิคของผมก็คือใช้ธรรมะมายึดเหนี่ยวจิตใจ
เนี่ยหอยนะผมเห็นพริกผมมา
อุ้ย
มาดิ
เหมือนกันนะเนี่ย
เออตอนแรกคิดว่ากินไม่ได้นะ โอ้
พี่วอ
โอ้
พี่วอไปแล้ว
ความเผ็ดนะมันก็คือความความเจ็บปวด ถ้าเกิดเราคิดได้เราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของชีวิต
พี่ยังไม่ไหว
เอาเหอะ
เอาเอาพี่แกไปพักโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆมีไหม
หยุดกินไม่ได้
อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวอ๋อข้าวใช่ไหมเจอกินกระดาษ
ตกใจ โอ้น้ำหูน้ำตาไหลหมดแล้วเนี่ย
โอ้
ไปดิ
อ่ะอย่าหยุด
ใครจะยอมอ่ะ
ใช้ธรรมะช่วย
ใช้ธรรมะช่วย
ร้องไห้
หมดเลย
ถ้าไม่ไหวก็ไปกินน้ำ
ไปอย่าหยุดดิอย่าหยุด
ผมกินไม่หยุดเลยเนี่ย
หยินสู้เว้ย
เออ
ก็ได้นะ
ดูหน้าพี่วอไม่ไหวแล้ว
พี่วอไม่ไหวแล้ว
เทคนิค
โอ้โห
โอ้ย
กินเนื้อเอา เจ็บ
น้ำตรงหน้าที่เห็นคือ
น้ำซุปอะ
แกน้ำซุปก็เผ็ดแล้วเนี่ย
พูดถึงก็มาเลยดีกว่า
ลงท้องเลย
น้ำที่ผมจะกินน่ะมีแต่น้ำปลาร้า
คำเดียวตอนนี้ที่อยากจะพูดคือคำว่า
คำว่ารัก
อะไร
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ชนะแล้ว
เออ
จะทำซุปเขาจะนะ
พริกแท้ปะเนี่ย เอาพริกแท้มาตำปะเนี่ย
พริกหยวก
กินไปนึกว่าพริกหยวก ว้าว
โอ้
โอ้โหเหงื่อ
โอ้ โอ้
โอ้ ไปวะ
หยิ่นสู้เว้ย
โอ้โห
เชี่ย
แล้วต้องเหงื่อพี่วอดิสดแล้ว
เหงื่อเต็มแล้ว
น้ำปลาร้าก่อนน้ำปลาร้า
เอาน้ำอะไร ตาแดงหมดแล้ว
ไปไปจบ จบ
แกดูพริกดิ
น้ำผู้ชาย
สุดจริง
ร้องไห้จริง อย่า
เฮ้ยอย่าแพ้
คือมันความเจ็บปวด
สงสาร
อุ้ยมีป้อนด้วย
โอ้ยพี่วอเต็มเลย
ขอหมดจานนั้นจานค่ะ
โอ้
อ๋อ สงสารท้องไส้
เออไปโรงพยาบาลเลยเนี่ย
คนเชียร์อยู่ข้างหลัง
ไหวไหมน้อง
ฮะ
โอ้
โอ้โหสภาพ
หน้าพี่เขาไม่ไหวแล้วอ่ะ
สามสอง
โอ้ย
อุ้ยเก่งอ่ะ
อ๋อ
ไม่ยอมแพ้กันเลยกินน้ำเถอะ
ไม่ยอมมันเนี่ยเสมอ
ไม่ยอมอ่ะ
เออ
มันกินได้แล้วตอนนี้กินน้ำได้แล้วกินน้ำได้แล้ว
ไม่ยอมเว้ย
ไม่ยอม
น้ำที่ผมจะกินมีน้ำเดียวก็คือน้ำซุป
เอาอีกแล้ว
โอ้
น้ำซุปกับน้ำปลาร้าเนี่ย
เทคนิคดับเผ็ดเขาไงแต่มันไม่ใช่ของผม
ต้องขอขอบคุณนะครับร้านส้มตำน้องรีจอยนะครับที่เรามาได้แข่งกันเอง แต่ผมรู้สึกว่า
แดงหมดแล้ว
ว่าเขาตำใช้พริกปลอมอะ
พี่บอก
ยังมีคน
อย่าเลยอย่า
ลองไหม
ขอบคุณครับ
ไม่มีคนแพ้
ยังไม่มีใครกินน้ำนะครับ ใครกินน้ำ
แต่ว่าน้ำเดียวที่พวกเรากินก็คือ น้ำ
ไม่ยอมอีก
เผื่ออยู่เขาจับ
ไม่ยอม
แพ้ไงเออ
เออ
ก็ก็ฝากรายการ
จบจบ
พิธีกรไม่ไหวแล้ว
จบไป
ทาง Rookie Channel
ชนะพิธีกรไม่ไหวแล้ว
หนึ่งในวันที่สิบหกเท่านั้น
ครับ
อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูครับ เผื่อว่าเราจะไป
พี่บอกหักใช่ไหม
ใช่
สำหรับวันนี้
โอ้โหหน้าแบบ
แพ้ไหม
ดูดิ
คนแพ้
ยังไม่มี
ยอมไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกินต่อแน่เลย
อ่ะกินก่อน
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วแพ้ดิ
นี่ว่าแล้ว ไม่ไม่ยีกันแน่เลย
ผมนะครับ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
อ่ะ
ก็พ่อแพ้เลย
แพ้แพ้แล้ว
อันนี้ยังไม่ปิดเหรอ
ยัง
ดีนะเมื่อกี้แค่เอาปากริมฝีปากโดนอ่ะ
เอาละ
งั้นเรามาต่อกันเลย
เนียนแล้วแต่ละคน
อย่าอย่าหาว่าพี่สอนนะ รายการเนี้ยคือมันมันจะเป็นอย่างนี้
ขี้โกงอะ
ขี้โกงเก่ง
ประสบการณ์ที่ผ่านมา
จบแล้วเหรออ่าจบไปแล้วเนาะ อี พี ที่หก WxY นะคะ ก็คือพากันไปกินส้มตำนั่นเอง
น่ากินเนาะ
เออแต่แบบพริกแบบน่ากลัวมาก
เออเห็นแล้วแสบท้องไปเลยอ่ะ
แต่ว่าหน้าตาแบบพี่วอกับหยินนี่คือไม่ไหวแล้วอะหน้าแดงแบบขี้มูกขี้มูกมาเลยแบบ
เออแต่ก็เข้าใจอ่ะพริกมันเยอะมากเลยนะ
เออไปโรงพยาบาลเถอะจริง
ปากปากแดงไปหมดแล้ว
เนาะอ่ะเดี๋ยว อี พี หกไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดู อี พี เจ็ดต่อกันนะคะ อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ